เอาเบนไปไงมาไงวะเนี่ยมามามานั่งก่อน แล้ววันนี้กินอะไรดีเนี่ย
คือ
อ่ะกูรู้ละเหมือนเดิมใช่ไหม โอเครอแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวกูจัดมาให้
พี่โจ๊ก
ว่าไง
นี่อย่าบอกนะว่าพี่ยังไม่รู้เรื่องพี่เบนเขาอะ
ฮะเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ตอนเนี้ยบริษัทพี่เบนเขาล้มละลายไปแล้ว พี่เบนอะเที่ยวยืมเงินคนอื่นเขาไปทั่วเลยอะแล้วเนี่ยก็คงจะมายืมเงินพี่เหมือนกันนั่นแหละ ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าพี่ห้ามให้ยืมเด็ดขาด พี่ก็น่าจะรู้ดีนี่ว่าร้านเรากำลังขาดทุนอยู่อะ
เออรู้แล้วนะ มาแล้วเพื่อนไข่เจียวอาหารโปรดของมึง
ขอบใจมากนะเว้ย โจ๊ก ที่จริงที่กูมาวันนี้กูไม่ได้ตั้งใจมากินข้าวหรอก กูว่ามึงก็น่าจะพอรู้เรื่องกูบ้างแล้วแหละ ที่กูมาวันนี้กูตั้งใจจะมาขอยืมเงินมึงสักก้อนหนึ่งอะ แต่กูไม่ลำบากจริงกูไม่มารบกวนมึงหรอกเว้ย แต่กูไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วว่ะ
เฮ้ยพูดอะไรแบบนั้นรบกวนอะไรกันเราเพื่อนกันนะเว้ย แล้วนี่มึงไปหานิวมายังเนี่ยเดี๋ยวกูโทรเรียกมันมาช่วยอีกแรงแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร กูไปมาละ
ฮะ เป็นล้านเลยเหรอ กูไม่มีอ่ะถึงกูมีกูก็ไม่ให้มึงยืมอยู่ดีมึงดูสภาพมึงตอนนี้ดิเบนซ์มึงเอาไปมึงก็ไม่มีปัญญามาคืนกูอยู่ดี
แต่เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยนิว
อย่าเอาของมาเพื่อนมาอ้างเพื่อนจนๆอ่ะกูไม่คบหรอกเว้ย อ๋อ ฮะนี่1,000ถือว่ากูให้มึงแล้วกันไม่ต้องมาคืนนะเว้ย น่าจะพอให้มึงซื้อข้าวกินได้หลายมื้ออ่ะ
โอเค กูขอโทษนะเว้ยที่มารบกวนมึงอ่ะ
ไอ้นิวนะไอ้นิวอย่าให้กูเจอนะ แล้วนี่ทำไมมึงเพิ่งมานึกถึงกูวะเนี่ย
กูก็รู้ว่ามึงลำบากเหมือนกันอีกอย่างมึงก็เพิ่งแต่งงานด้วยอ่ะกูเลยไม่ค่อยอยากรบกวนมึงเท่าไหร่ นี่ถ้ากูไม่ลำบากจริงไม่จนปัญญาจริงนะกูไม่บากหน้ามาหามึงแบบนี้หรอก แต่กูอยากลองดูอีกสักตั้งจริงนะเว้ย
แล้วนี่มึงต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย
ล้านหนึ่ง
ฮะเป็นล้านเลยเหรอ
นี่มึงอุทานเหมือนไอ้นิวเป๊ะเลยเนี่ยอย่าบอกนะมึงไม่อยากให้กูยืมอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้น แต่วันนี้มึงกลับไปก่อนได้หรือเปล่าวะ กูช่วยเหลือมึงแน่นอนแต่กูขอเวลาสัก 2-3 วันนะ
กูกลับก่อนนะเว้ย
อ่ะ นี่เงินล้านหนึ่ง
มึงไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะวะโจ๊ก
อะไรนะ พี่จะเซ้งร้านเหรอ ฉันว่าพี่ต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆเลยอะ
ก็เบนซ์กำลังลำบากอยู่อ่ะ จะไม่ให้พี่ช่วยได้ไง ซีนอย่าลืมนะ ที่เราเปิดร้านนี้ได้อ่ะ ก็เพราะเงินทุนของเบนซ์ ฮัลโหลเซเจครับ ผมตกลงเซ็งร้านให้เสี่ยครับ แต่ผมขอล้านหนึ่งนะครับ ครับ ครับ มึงไม่ต้องสนหรอกว่ากูเอาเงินมาจากไหน มึงตั้งใจสู้ให้เต็มที่ก็พอแล้วเพื่อน กูรู้ว่ามึงทำได้อยู่แล้วล่ะ
ขอบใจมากนะเว้ยโจ๊ก กูสัญญากูจะทำให้เต็มที่ขอบใจเว้ย
อ้าวไอ้โจ๊ก นี่มึงมาเปิดร้านอยู่แถวนี้เหรอวะ ดูไปร้านมึงก็ไม่เร็วนี่หว่า มึงมีสโลแกนของร้านยังให้กูช่วยคิดเอาไหม นี่เลยคำแรกประทับใจคำต่อไปประทับส้วม ชอบไหม แต่ถ้ามึงไม่ชอบนะเว้ยกูยังมีอีก อร่อยเกินคาดพยาธิเต็มท้อง
เฮ้ย มึงพอได้ยังวะเนี่ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งอารมณ์เสียสิวะกูก็แค่แวะมาทักทายมึงอ่ะ แล้วนี่มึงได้ข่อยเบนยัง ตอนนี้นะเว้ยมันเปิดบริษัทใหญ่โตเลย แล้วนี่มันไม่ได้ชวนมึงไปหุ้นด้วยเหรอวะ กูได้ข่าวว่าตอนนั้นมึงก็ช่วยมันไปเป็นล้านไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่มึงขำอะไรของมึงวะกูพูดผิดตรงไหนอ่ะ <sighs> นี่ดีนะตอนนั้นกูไม่โง่ไปช่วยมันมึงก็เหมือนกันแหละไม่น่าโง่เลย
โจ๊ก
เอ้าเบน กลับมาเมื่อไหร่วะเนี่ยมึงแล้วนี่เป็นไงบ้างไม่เจอกันตั้งหลายปีเลย
กูสบายดี
โอ้สบายดีก็ดีแล้วเราวันนี้กินอะไรไหมเนี่ย
วันนี้กูไม่ได้มากินข้าวอ่ะแต่กูมาตอบแทนมึงที่5 ปีก่อนอ่ะมึงได้ช่วยเหลือกูไว้ไง
นี่ค่ะบอส
ในนี้มีเอกสารการโอนหุ้นของบริษัทโฉนดบ้านและที่ดินและเงินสดอีก1 ล้านบาททั้งหมดนี้เป็นของมึง
เฮ้ยเบนกูว่ามันมากเกินไปหรือเปล่าวะ
มันไม่มากไปหรอกเว้ยเพื่อน เพราะตอนนั้นไม่มีใครยอมช่วยเหลือกูเลยสักคน ก็มีแต่มึงนั่นแหละที่ยอมขายร้านเพื่อมาช่วยกูอ่ะ มันยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจกูมาจนถึงทุกวันนี้เลยวะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ มึงคือเจ้าของบริษัทอีกคนหนึ่งรับไว้เถอะ เพื่อน
แต่ว่า
มาตรงมาแตกอะไรอีกแล้ว กำไรทุกบาททุกสตางค์ที่กูได้มาเนี่ยก็ล้วนมาจากเงิน1 ล้านบาทของมึงนั่นแหละ อ่ะ นี่เป็นเงินของมึง ฟึบ
ไอ้เบนซ์มึงยังต้องการเงินอยู่ไหมวะ กูพอจะมีให้ยืมนะเว้ย
ไปเราไปกันเถอะ
ไปที่รัก